ถูกถูกเลยพูดอีกก็ถูกอีกนะมึงสำเร็จไม่ได้หรอกถ้ามึงไม่มีโชคอ่ะแล้วทำไมมึงไม่สร้างโชคอ่ะโชคอะมันตรงกับคำว่าเคราะห์นะมันไม่ได้หมายความว่าดีหรือร้ายมันมีทั้งโชคดีโชคร้ายเคราะห์ดีเคราะห์ร้ายใช่ป่ะนะความหมายมันกลางๆเคราะห์ก็คือสังเคราะห์นะก็คือสร้างขึ้นมานะเพราะฉะนั้นโชคดีของมึงอ่ะสร้างได้ฟังโชคมันเป็นจุดตัดระหว่างฝีมือกับโอกาสโอเคมึงอะควบคุมโอกาสไม่ได้เพราะมึงไม่รู้มันจะมาเมื่อไหร่แต่มึงควบคุมฝีมือมึงได้ควบคุมทักษะมึงได้ไม่ใช่เหรอหน้าที่ของมึงคือตรงนี้ครับควบคุมความสามารถของมึงโอกาสมันมาในจังหวะที่ทักษะมันเข้าขั้นพอดีมันตัดกันปุ๊บนั่นน่ะโชคจริงๆอะแทบไม่ต้องรอโอกาสด้วยซ้ำนะไม่มีโอกาสเข้ามาหาเองเลยมันหาได้มันสร้างได้การเพิ่มโอกาสให้ตัวเองมันก็เป็นทักษะทักษะหนึ่งมันฝึกได้ฝึกพูดฝึกเข้าหาคนฝึกขายฝึกท่าทางฝึกเดินเหินปรับเครื่องแต่งกายถ้ามึงฝึกฝนสิ่งเหล่านี้ให้มันดีขึ้นโอกาสจะไม่เข้ามาหามึงได้ยังไงเด็กด้อยโอกาสยังมีโอกาสได้คุณลีอายุจือปาเงี้ยนะเป็นอาขาแท้ๆนะไม่มีสัญชาติไทยนะเขาก็ยังสามารถฝึกฝนพัฒนาตัวเองจนยิ่งใหญ่จนประสบความสำเร็จพอยกตัวอย่างคนรวยยกตัวอย่างเจ้าสัวเงี้ยมึงก็บอกว่าเออยุคสมัยมันไม่เหมือนกันนะทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วโอกาสไม่เท่าเทียมกันสมัยนี้มันการแข่งขันสูงเนี่ยแค่มึงคิดแค่นี้นะมึงก็ใฝ่หาแต่ความล้มเหลวมาให้ตัวเองแล้วยุคนี้มันรวยง่ายกว่ายุคก่อนตั้งเท่าไหร่ครับยุคสมัยมันเปลี่ยนเครื่องมือมันเปลี่ยนแต่ถ้านิสัยมึงยังไม่เปลี่ยนเนี่ยยังไงมึงก็ไม่มีทางประสบความสำเร็จอย่าอ้างมึงบอกเจ้าสัวผูกขาดทำไมมันแปลว่าถ้าเขาไม่ผูกขาดแล้วมึงจะต้องรวยแน่ๆแล้วอย่างนั้นเหรอโหมึงเช็คประสาทมึงหน่อยเขาจะผูกขาดไม่ผูกขาดนะมันไม่ได้เกี่ยวกับมึงมันไม่ได้เกี่ยวกับว่ามึงจะประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จเพราะเขาถ้ามึงบอกว่าเขาผูกขาดความรวยอ่ะตัวมึงอ่ะนะผูกขาดความอะไรไว้นะถึงไม่ไปไหนสักทีถ้ามึงไม่ฝึกฝนตัวเองพัฒนาตัวเองนะต่อให้มึงเห็นเพชรอยู่ข้างหน้ามึงก็มองเป็นขี้ได้คุณยุทธจิรยุทธทองสามสีเนี่ย Diamond Grand Paradise ของกิฟฟารีนกิฟฟารีนนะมึงธุรกิจเครือข่ายกูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาเป็นใครอยู่ดีผมในสัมมนากูบอกว่าผู้กองช่วยผมหน่อยผมกำลังสร้างคนกูงงเลยสร้างคนอะไรวะธุรกิจเครือข่ายเนี่ยสร้างคนนึกออกว่าดีนะที่วันนั้นเขามาดีอะถ้าเกิดว่ามาชวนกูไปทำธุรกิจเครือข่ายนี่กูถีบหงายท้องหงายไส้อะแต่พอรู้จักกันจริงๆมึงเชื่อไหมกูอึ้งกูเห็นการทำงานของเขาเนี่ยที่เขาบอกว่าสร้างคนสร้างคนเนี่ยโอ้โหเฮ้ยเขาสร้างจริงๆกูเลยเข้าใจเลยโหธุรกิจเครือข่ายนี่แม่งโรงเรียนชีวิตโรงเรียนสอนธุรกิจชัดๆคนในนี้แม่งโคตรอึดทนได้ไงวะทั้งคำปฏิเสธคำดูถูกเหยียดหยามทั้งเสียงหัวเราะเยาะเย้ยคนที่อยู่ไม่เท่าไหร่แต่คนที่อยู่แล้วแม่งประสบความสำเร็จนี่แม่งยอดคนยิ่งพี่ยุทธเนี่ยนะถ้ามึงเอาความด้อยโอกาสทั้งชีวิตของมึงของเพื่อนมึงของไอ้คนในโซเชียลทั้งหมดที่แม่งด่ากูเนี่ยมามัดรวมกันนะไอ้ความด้อยโอกาสของพวกแม่งเหล่านั้นเนี่ยยังไม่เท่าพี่ยุทธคนเดียวเลยอยู่ในธุรกิจเครือข่ายมา ยี่สิบ ปี ธุรกิจที่คนส่วนใหญ่ในโลกไม่ชอบแม้แต่ตัวกูเองกูก็ไม่ชอบแต่เขาก็ยังสามารถสร้างชีวิตจากเครื่องมือเครื่องมือนี้ได้คนแต่ละคนมันต่างกันนะโชคของคนแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันแต่เหมือนกันอยู่จุดเดียวไม่ว่าโชคนั้นจะเป็นอะไรมึงสร้างได้ให้กูไปทำธุรกิจเครือข่ายกูก็ทำไม่ได้และกูก็ไม่ทำด้วยแต่กูยกย่องยกย่องคนที่ประสบความสำเร็จจากธุรกิจนี้พวกเขาเก่งกว่ากูอึดกว่ากูเยอะแล้วความสำเร็จที่พวกเขาได้รับเนี่ยมันคู่ควรกับความล้มเหลวที่พวกเขาสะสมมาปราสาทที่ชื่อว่าความสำเร็จนะมันเป็นการเรียงตัวกันของก้อนอิฐที่เรียกว่าความล้มเหลวถ้ามึงอยากสำเร็จมึงต้องล้มเหลวให้เยอะความล้มเหลวเท่ากับเลขศูนย์นะมึงต้องสะสมเลขศูนย์เยอะๆทันทีที่มึงสำเร็จมีเลขหนึ่งโผล่มานั่นแหละมูลค่าของความสำเร็จของมึงชอบชอบคนทำมาหากินชอบพวกเนี้ย zero to hero แบบเนี้ยไปทำเฮ้ยธุรกิจเครือข่ายไม่ทำบนหัวใครได้เรียนรู้เยอะแต่ไม่ต้องมาชวนกูนะที่กูทำอยู่เนี่ยกูได้เรียนรู้เยอะพอแล้ว สวัสดีครับผมผู้กองเบนซ์ครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับคลิปหลายๆคลิปที่ผมทำในช่วงเวลาที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามนะครับถ้าเกิดว่าชอบและคิดว่ามีประโยชน์เนี่ยท่านสามารถแชร์ได้โดยไม่มีลิขสิทธิ์เลยนะครับเพราะว่าทุกๆคลิปของผมเนี่ยผมทำเพื่อการศึกษาแต่ถ้าหากว่าท่านเอาคลิปของผมไปเปิดให้น้องๆเยาวชนดูเนี่ยโปรดให้คำแนะนำด้วยนะครับช่วยสอนน้องๆด้วยว่าการพูดการจาลักษณะนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ค่อยดีนะแต่อย่างไรก็ตามครับผมเชื่อว่าภาษาที่ผมใช้ในคลิปทุกคลิปเนี่ยเป็นภาษาระดับสนทนาที่ทั้งท่านและผมก็ใช้เวลาสนทนากับเพื่อนสนิทเพราะฉะนั้นแล้วใครที่ฟังแล้วรู้สึกว่ามันขัดหูอยากให้ผมพูดให้เพราะขึ้นรบกวนปรับตัวหน่อยนะครับถ้าอยากฟังเพราะๆไปฟังเพจอื่นไปฟังเพจแม่ชีก็ได้ครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับกูอยากบอกแบบนี้แหละ